มีกล้วย มีกล้วยแล้วจะกินอิหยังพี่น้อง ห่อข้าวต้มมันบ่จ้ะ มีข้าวก่ำ มีข้าวก่ำ เฮ็ดข้าวต้มมันกิน ใส่กล้วย เอาข้าวขาวใส่นำนะจ๊ะ ข้าวขาวมาแต่บ้านข้าวใหม่ ลนใส่กันกับข้าวก่ำ พอบ่ส่ำนี้ หม่าไว้ก่อนจักสองชั่วโมงสามชั่วโมง จึงเฮ็ดเนาะจ้ะ ไปแม็คโครซื้อใบตอง
ที่ผงสีขาวราคานะคะกล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครีมนะคะไอศครีมมินิบราวนี่อัลมอนด์นะคะท่านใดสนใจมาดูก่อนได้เลยนะคะ
ใบตองใบตองใบตองอยู่ตรงไหนคะ อ๋อ อยู่นี่ เลือกเลือกใบสั้นใบยาว สี่สิบเก้าบาท ใบยาวก็อยากได้ ใบสั้นก็อยากได้ เดี๋ยวก็ไปตัดอยู่ดีนั่นแหละค่ะ กะทิ กะทิ ไปหากะทิ โอ้ย มีแต่กระปุกใหญ่ๆ พวกเอานี่แล้วกันนี่เนาะ อร่อย ห้าสิบเก้าบาท น้ำตาล น้ำตาล นี่แล้วกันเนาะ เก้าเจ็ด กิโลละเศร้าเจ็ดบาท ใบตองมันก็สิมาแบบนี้พี่น้อง ต้องมาตัด ตัดให้พอดีห่อนะคะ จีกเอา จีกให้พอส่ำนี้เนาะ น้อยโพดบ่จ๊ะ จีกแล้วก็เสกแบบนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดอีก จีกจีกเป็นชิ้นชิ้นน้อยๆแล้วก็ตัดเนาะจ้ะ กรรไกรตัด เวลาห่อมันจั่งบ่เทอะทะ ตัดแล้วก็เอาไปนึ่ง ไปนึ่งให้มันเสร็จซะก่อน เสร็จ เช็ดหน้าเช็ดหลังเช็ดให้มันสะอาดเนาะจ้ะ มันเทื่อฝุ่นมันติด แล้วก็ไปนึ่งให้มันให้มันนิ่มซะก่อนแล้วจั่งมาห่อเนาะจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวนึ่งมันสุกพอหมาดหมาดเนาะจ้ะ บ่ต้องสุกคักปานใดก็ได้ เพราะว่ายังสิคั่วใส่กะทิอยู่จ้ะ ข้าวนึ่งสุกแล้วเนาะจ้ะ ใส่กะทิ ขั้นตอนต้มกะทิกับน้ำตาล แบตเตอรี่ยายดวงเบิด ยายดวงเลยบ่ได้ถ่าย เพิ่งมาถ่ายตอนเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะจ้ะ มีแต่ท่าห่ออย่างเดียว ใบตอง บักกล้วยสุก ตัดเป็นเปี้ยงน้อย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  เดี๋ยวยายดวงสิพามาห่อเด้อจ้า มาห่อกัน ใบตองก็ตัดแบบนี้เนาะจ้ะ ตักข้าวใส่ ห่อน้อยห่อใหญ่แล้วแต่ชอบจ้ะ เอากล้วยใส่เข้าไป ห่อบักใหญ่หนึ่ง ห่อใหญ่มันจั่งแล้วไวเนาะจ้ะ ใส่ถั่วเหลืองเนาะจ้ะ มันถึงจะแซ่บ แต่ว่ามันหลายขั้นตอน ยายดวงบ่ไหว ถั่วเหลืองต้องหม่าไว้เป็นวัน ใส่ไปสองโลดเนาะจ้ะ กล้วยมันหลาย ใส่ไปสองชิ้นเลย ยายดวงผ่าน้อย ตะอ้อ สุกแล้วจ้า ข้าวต้มมันยายดวงสุกแล้วจ้า ยายดวงยังไม่ได้นอนอีก ตาแซ่บบ่ซุมเจ้าว่า น่าทานบ่จ้า หวานหวานหอมหอม กะทิหอมหวานน้ำตาล หอมกล้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักของยายดวงค่ะ ข้าวต้มมัน สุกแล้วเด้อจ้า ชิม ใส่กล้วย ยายดวงห่อเองกับมือ อืม หวานมัน ข้าวต้มมันใส่กล้วย เข้ากัน แซ่บ หวาน มันกะทิ ถ้ามีใบเตยสดหยอกใส่ยิ่งแซ่บเนาะ สิหอมใบเตยอีก เอาอีกก่อน คือแซ่บอยู่ สองห่อก่อน